De'Pro Cocoa De'Coffee caff รสชาติเป็นยังไงใครอยากรู้บ้าง ได้ชิม De'Coffee caff กาแฟที่ไม่มีคาเฟอีนรู้สึกยังไงบ้างคะ
อร่อยดีนะคะกลมกล่อมดี
แล้วแตกต่างยังไงกับกาแฟที่คุณแม่กินอยู่คะ
ถ้าทานลาเต้นะแบบไม่ใส่น้ำตาลก็จะแตกต่างแต่ถ้าชอบใส่น้ำตาลเนี่ยก็จะคล้ายคลึง
ตัวนี้คือไม่มีน้ำตาลหวานธรรมชาติเราใส่น้ำราสเบอร์รี่
อ๋อมีหน้าถึงจะมีความแบบหวาน่นิด
ใช นอกจากที่มีประโยชน์และอร่อยแล้วเนี่ยยังมีประโยชน์มากมายเลยเพราะมีแคลเซียมสูงเท่ากับนม4แก้วเท่ากับนม4แก้วเท่ากับนม4แก้ว
ๆว้าว
พี่เอกช่วยบอกหน่อยค่ะว่าตัวนี้แบบตอบโจทย์แม่ๆยังไงบ้างคะ
มันก็ทานแล้วดีต่อใจแม่นะคะสำหรับแม่ที่ชอบกาแฟนะคะก็น่าจะชอบมากเพราะว่าได้ประโยชน์ด้วยแล้วยังทานได้ง่ายกลมกล่อมมากเลยค่ะ
ขอบคุณพี่เอ๋มากๆนะคะที่แวะมาที่บูธนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่กับคุณแม่แฟนพันธุ์แท้ของ Milk Plus อีกหนึ่งท่านนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะแม่เริ่มทาน Milk Plus ตั้งแต่เมื่อไหร่คะแม่
ตั้งแต่ท้องลูกคนแรกเลยค่ะ อันนี้คนที่สองแล้ว
แล้ววันนี้ก็มาชิมเพิ่มเติมตอนนี้เรามีสูตรใหม่เป็นสูตรกาแฟแม่ชิมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะ อร่อยมากเลย ปกติแบบทานกาแฟตอนท้องไม่ได้ใช่ไหมมีคาเฟอีน
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้แบบไม่มีคาเฟอีนแล้วก็อร่อยมากด้วย มีประโยชน์ด้วย
อ๋อ ขอบคุณนะคะคุณแม่สูตรไหนชอบทานสูตรไหนที่สุดคะสำหรับตัว
ค่ะ
Milk Plus and More
จริงๆชอบมะขามมากที่สุด แล้วก็ชอบพุทราจีนด้วย
ขอบคุณคุณแม่มากนะคะแล้วแมวนี้กลับมาซื้อเพิ่มเติมด้วยขอบคุณคุณแม่
ค่ะซื้อตลอดเลย ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งแฟนพันธุ์แท้ของ Milk Plus and More นะคะ อันนี้เป็นตัวกาแฟไม่มีคาเฟอีนนะคะ
โอ้โฮ
จะผสมวิตามินกลิ่นหอมมาก
กลิ่นหอมมากเลยใช่ค่ะเดี๋ยวลองชิม อร่อยอะอร่อยจริงๆนะคะ หมดค่ะอร่อยมาก
ต่อไปเป็นโกโก้นะคะคุณแม่ ตัวนี้เป็นโกโก้ผสมโปรตีนค่ะ โปรตีนสูงถึง 14 กรัมเลยค่ะ มีวิตามิน B รวมธาตุเหล็ก แล้วก็ 1 แก้วเนี่ยเท่ากับแคลเซียม นม 4 แก้วเลยทีเดียว เป็นไงบ้างคะ
อืม โอเคเลยค่ะรสชาติอันนี้ไม่หวานเลยแบบโอเคมากค่ะ
ไม่มีน้ำตาล เหมาะสำหรับแม่ให้นมเพราะแม่ให้นมเนี่ยข้อนมอุดตันได้ง่าย ตัวนี้มีเลซิตินด้วย
อืม อร่อยมากเลยค่ะ